การ์ตูน Lovely Sakura ตอนสูตรลับหัวใจใส่เครื่องปรุงแห่งฝัน EP ที่ 10 ไอเราก็ตกใจนึกว่าอะไรกุกกักน่าจะเป็นหนูสินะต้องบอกให้พี่มณีมาเช็คบ้างแล้ว ข้าวโพดนี่เข้ามาได้ยังไง
ฮะไอ้โง่ก็โน่นไงประตู ฉันรออยู่นานละให้พักพวกแกออกไปซื้อของ
ที่นี่โรงพยาบาลต้องการอะไรไว้คุยกันที่โรงเรียนนู่น
เฮ้ยทำแบบนั้นมันจะไปสนุกอะไรวะ เมื่อจะมาเยาะเย้ยทั้งทีก็ต้องตอนที่แกอ่อนแออยู่แบบนี้ละ
กุลากินข้าวกันเอ๊ะข้าวโพด
ไปไกลจะใจ New vibe และฉัน tonight ทุกๆไว้หัวใจไม่ใช่โกปัญหามาเป็นแพ้แต่เราจะไม่ปล่อยเธอได้ยินเสียงหัวใจไหมมันร้องแล้วไปต่อไปผ่านฝนผ่านลมที่หนาวไม่มีใครมาช่วยเราได้มือที่จับไว้จะไม่ปล่อย We got the shine so bright โอ้ โอ้โอ้ฝันยังรออยู่ Just move แค่เชื่อในตัวเองแม้ทางจะครุขระแต่ใจมันชัดเจน Oh yeah let's break the game Keep on dancing keep on dreaming ไม่ว่าอุปสรรคจะเท่าไร เราจะก้าวไปไปไปท้องฟ้ามีไว้ให้โบยบิน Keep on dancing keep on dreaming ไม่ว่าอุปสรรคจะเท่าไร เราจะก้าวไปไปไปท้องฟ้ามีไว้ให้โบยบิน Keep on moving keep on living ใจกันไปตามบีทนี้ ฝันที่ไกลจะไกลกันทุกที Oh yeah keep on dancing tonight แสงดาวบนฟ้าชวนฝันไม่ว่า
โกสุมทำไมมาไวขนาดนี้
เป็นบุญของฉันมั้งเพราะถ้าฉันมาช้าฉันคงไม่ได้เห็นนิสัยนายชัดๆขนาดนี้ และมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่าคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องผู้หญิงของนายนะข้าวโพดฉันไม่มีวันร่วมชีวิตกับผู้ชายอย่างนายเด็ดขาด
ก็เอาสิโกสุมถ้าเธออยากให้ไอ้หมอเนี่ยมันหายไปจากโลกนี้
อย่าไปสนที่มันพูดโกสุมมันก็แค่ขู่โกสุมทำตามที่ใจตัวเองต้องการเถอะ
ไอ้นี่ปากดีนักนะแกเงียบปากไปเลย ฟังนะโกสุม ผมไม่ดีตรงไหนผมไม่เคยทำให้ผู้หญิงคนอื่นเท่ากับโกสุม พวกนั้นก็แค่ดอกไม้ริมทางทางผ่าน
ฉันไม่ได้รักคนแบบนายข้าวโพดชัดหรือยังแล้วจำไว้ฉันอัดเสียงที่นายพูดขู่เมื่อกี้หมดแล้วด้วยกล้องปากกาที่คอตอนนี้ข้อมูลอยู่ที่แซมกับน้ำใจ
อะไรนะโกสุมทำกับผมขนาดนี้เชียว
เปล่าเลยข้าวโพดกรรมเป็นผลจากการกระทำทุกอย่างมันมาจากผลที่นายทำเอาไว้ทั้งนั้น
โถ่เว้ย จำไว้นะโกสุมยังไงโกสุมก็ต้องมั่นกับผมไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้
ข้าวโพดข้าเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย จริงอย่างที่เจเจว่า พวกเราสองคนไม่ใช่กระสอบทรายนะ
โถ่เว้ยไปให้พ้นเลยเจเจปามี่
ฟังหนูก่อนนะคะครูออฟที่แซมกับน้ำใจพูดมา มันไม่ใช่ความจริงนะคะ
แล้วก็เรื่องผมด้วยข่าวเรื่องกุลากับแซมผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นครูออฟอย่ามาใส่ร้ายผม
เอาล่ะพวกเธอนั่นแหละเงียบแล้วฟังครูพวกเราไม่เคยใส่ร้ายใครโดยไม่มีหลักฐานอยู่แล้วจ้ะ
ใช่ เรามีหลักฐานแน่นพอถึงได้กล้า
ครูออฟครับผมว่าให้ผอ.ตัดสินจะดีที่สุด พ่อผมอุปถัมภ์โรงเรียนนี้มาตั้งเท่าไหร่ผอ.จะทำกับผมแบบนี้เหรอ
นี่เธอยอมรับแล้วสินะ ถึงได้พูดออกมาแบบนี้ ผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด รู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเธอทำเพื่อความชอบใจส่วนตัว มันทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนไปมากตั้งเท่าไหร่ใครจะรับผิดชอบ
เรื่องทั้งหมดมาจากกลุ่มนั้นหรอกเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมเกมพลิกแบบเนี้ย
หยุดหยุดพูดถ้าพวกแกไม่อยากเดือดร้อนเลิกพูดเลิกนินทาเรื่องพวกฉันนะเว้ย
นี่สินะน้ำลดตอผุด
ตอนนี้อาการคนไข้ฟื้นตัวและอาการดีขึ้นตามลำดับเลยครับ หมอขอตัวก่อนแล้วกันนะครับคุยกันได้ตามสบายเลย
แซม เลือดแซมสินะผมต้องขอบคุณแซมจริงๆที่ช่วยชีวิตผมไว้
ไม่เป็นไรเลยกุลาฉันดีใจจนแทบจะร้องไห้เลยรู้ไหมที่ฉันได้ช่วยคนที่ฉันรัก
แซมผมอาจจะตอบรับความรู้สึกแซมไม่ได้แต่เชื่อผมนะคนดีๆอย่างแซมต้องได้เจอกับรักดีๆแน่นอน
ขอบคุณนะกุลา
น้ำใจหาตั้งนานมาหลบมุมอยู่นี่เองยังมีพวกผู้หญิงพูดเรื่องน้ำใจสินะ
ก็ใช่ แต่โกสุมไม่ต้องห่วงนะ ฉันแค่มานั่งปรับอารมณ์น่ะ นี่มันเป็นสัจธรรมโลก ยังไงฉันก็ห้ามความคิด ห้ามปากพวกเขาไม่ได้อยู่แล้ว
แต่สำหรับฉันน้ำใจก็ยังเป็นน้ำใจเพื่อนคนดีของฉันยังไงก็อย่างนั้นนะ นี่เห็นด้วยมะว่าพวกเราควรจะปรับ mindset ตัวเองกันน่ะ
นั่นสินะเอิญเอาเข้าจริงแล้ว ฉันก็ไม่ได้ได้อะไรจากเกมนี้เลย ได้ความเกลียดชังจากคนรอบข้างมาด้วยซ้ำ
ในเมื่อตอนนี้เราก็เห็นสันดานข้าวโพดแล้วว่ามันเอาตัวรอด ไม่แยแสอะไรพวกเราเลย พวกเรามาปรับปรุงตัวทำประโยชน์ให้โรงเรียนดีไหม
เอาสิ ฉันเอาด้วย ไปช่วยงานชมรมต่างๆก็ดีนะ ลองปรึกษาครูฝ่ายปกครองกันดู
พวกเราสองคนด้วย ขอร่วมด้วยนะ
เจเจ ปามี่
ข้าวโพดโมโหร้ายขึ้นทุกวัน มันทำร้ายพวกเราสองคนด้วย ฉันจะไม่ทนแล้ว ดีเลย มันยังไม่สายเกินไปนี่ งั้นพวกเราทั้ง5คน มาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เถอะนะ
ใช่ ต่อไปเนี้ยเราจะเป็นตัวของตัวเอง จะไม่ฟังอะไรข้าวโพดอีกต่อไป
FC ใหม่ๆคะพี่เห็นหลังบ้านนะ ระหว่างนี้ดูย้อนหลังได้ใน playlist ที่เด้งขึ้นมาเลยงับผม ส่วนใครจะรอดูเต็มเรื่องก็รออีกสัก 3 สัปดาห์นะคะ ฝาก support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็น และติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาด EP ถัดไปของเรื่องนี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ท้องฟ้ามีไว้ให้โบยบิน Keep on dancing, keep on dreaming ไม่ว่าอุปสรรคสักเท่าไร เราจะก้าวไปไป